ผมไม่อยากทำให้มันตื่นเต้นมากนะครับ แต่มันเป็นของดีจริงๆนะครับสำหรับพัดลมมือถือที่เป็นของดีจริงๆ ทนทานกระทัดรัดยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับสำหรับพัดลมมือถือ JisuLife Life5 Plus หรือว่า ห้า Plus นั่นเองนะครับผมเจอพัดลมมือถือแบบพกพามาหลายตัวมากครับ ทำไมมาจบที่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้แบตเตอรี่มันเยอะจริงๆครับ มีทั้งขนาด หกพัน มิลลิแอมป์และ สี่พัน มิลลิแอมป์ในราคาหลัก ห้าร้อย หกร้อย นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยผมได้มาแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์เลยครับ ภายในกล่องที่เราจะได้ก็จะมีตัวพัดลมนะครับ ขนาดกระทัดรัดพอดีมือเลย แล้วก็ฐานมันแน่นมาก หน้าตาดูดีดูไฮโซแบบนี้เลยครับ มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ สามารถปรับได้ถึง ห้า ระดับเลยนั่นเอง ทั้งสีสันและรูปทรงมันดูมินิมอลมากแบบวางไว้ตรงไหนก็ได้ หรือว่าเราจะถือเป่าก็ได้ ไปกินข้าวร้านอาหารร้อนๆนะครับ วางเจ้าตัวนี้บนโต๊ะเลย เนี่ย ผมเขย่าโต๊ะเห็นไหม คือมันแน่นนะ เออ มันดีเลยครับ จากนั้นก็จะมีสายชาร์จให้นะครับแล้วก็เป็นที่ตัวคล้องพัดลมนะครับ จะเป็นการคล้องตรงจุดนี้นะ จากนั้นก็จะเป็นคู่มือครับ การใช้งานมันก็ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ ลมเบาๆ เขาว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สามเนี่ย เปิดใช้งานได้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงไปเลยแบบยาวๆไปเลย แต่ถ้าเป็นเบอร์สี่ เบอร์ห้า ใช้ได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ เบอร์สาม เบอร์สามเริ่มแรงมาก ผมปิวไหม อู้แต่เย็นนะ เบอร์สี่ ผมปิวแล้ว คือเหมือนเป็นไดร์เป่าผมได้เลย เบอร์ห้า แรงสุดแล้ว แล้วก็เสียงมันไม่ดังมากนะ ต่อให้เป็นเบอร์ห้าแล้วนะครับ และที่สำคัญโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับ คือมันเบามาก เบากว่ามือถือที่ผมใช้ด้วยซ้ำนะ เบาเล็กกระทัดรัด แต่ว่าฐานมันแน่นด้วยความที่ตัวแบตเตอรี่มันอยู่ตรงนี้ ซื้อมาใช้งานเองครับ แล้วรู้สึกว่าชอบก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็พัดลมมือถือ จะรีวิวอะไรได้มากกว่านี้ บ๊ายบาย